ก่อนหน้านี้ตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้และก็หลังจากนี้รวมไปถึงซักฟอกเนี่ยพูดอยู่เรื่องเดียวมีคำหนึ่งแหละคำว่าดิว และโดยเฉพาะซักฟอกครั้งนี้ก็บอกโอ้หลักการคือดิวเลยนะดิวเลยดิวแลกประเทศเหรอ
ดีล
โอ้โห
คือข้อตกลงในบางอย่างในการทำร่วมกันครับ และรอบนี้ดีลที่เขาพูดถึงฝ่ายค้าน ดีล
แลก
แลกประเทศ
โอ้แต่คำว่าดิวเนี่ยมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
ใช่
โอ้แต่ก่อนมีบิ๊กดิวนะสมัยก่อนลุงป้อมยังมีติดในข่าวเลยว่า
มีดีล
มีดิวด้วย
มีดีลลับ
คุณทักษิณก่อนหน้านู้นมีดิวลับลังกาวีก็มีเพราะเรื่องดิวเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองณวันนี้ก็ว่าได้นะฮะเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเอาดิวนี้ก่อนดิวเกี่ยวกับซักฟอกเนี่ยนะจะเริ่มขึ้นในวันที่
ใช่
24 มีนาคมนี้แล้วฮะ
เอาดีลแรก
ครับ
ดีลซักฟอกตอนนี้ฝ่ายค้านเดินหน้าปังเลย
ชูประเด็น ชูประเด็น
มีข้อมูลบางเรื่องที่เราเตรียมไว้แน่นหนาสำหรับดีลแลกประเทศมาซักฟอกนายกแน่นอน
มั่นใจไหมเดี๋ยวก็มาลงรายละเอียดว่าเขามีประเด็นอะไรบ้าง
มั่นใจ
ฝ่ายค้านยังมีดีลอะไรอีกฝ่ายค้านเก็บหมัดเด็ด
ครับ
ดีลผลประโยชน์บริษัทจดทะเบียนโอ้โหนี่
อันนี้ผมขออุบไว้ก่อนนะ ผมขออุบไว้ก่อนนะเรื่องนี้รอเพราะมันกระทบกระเทือนกับเรื่องของ ดัชนีราคาตลาดหลักทรัพย์ครับ
มีผลนะ
มีผลครับ
หมัดเด็ดดีลผลประโยชน์แลกจดทะเบียนนะ
เขาว่ากันว่าเขาเตรียมข้อมูลไว้เป็นชุด
ฝ่ายค้าน โอเคฝ่ายค้าน ถูกตั้งข้อสงสัย ซักฟอกจาก10 คนเหลือนายกคนเดียวเนี่ยดิวพรรคร่วมไหม
อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกดีลอีก
อีกดิวอีก
เราบอกมาก่อนหน้านี้อภิปราย10 คนสุดท้ายหล่นที่นายกรัฐมนตรี
ครับ
มันทำเกิดอะไรขึ้นกับการวินิจฉัยกับการตัดสินใจของ
ซึ่ง เพราะการมุ่งไปที่นายกคนเดียวเนี่ยมันด้านดีก็คือโฟกัสทำลายความชอบธรรม
พรรคฝ่ายค้าน
แต่อีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านลบก็คือว่าประเด็นอื่นๆ
คนเดียว คือเปิดแผลไม่ได้อะเปิดแผลกระทรวงอื่นไม่ได้อะเอางี้กัน
ประเด็นอื่นๆที่คุณเปิดไว้อะเช่นเรื่องเขากระโดงเรื่องประกันสังคม เรื่องอะไรนะต่างด้าว เรื่องอื่นเรื่องอะไรเนี่ยซึ่งนายกไม่ได้กำกับโดยตรงไง จะอภิปรายนายกก็ไม่ใช่ตรงนะ
ใช่
มันหายไปแล้วก็บอกดิวกับพรรคร่วมไหมคำถาม
เขาได้ยินกันว่า รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
อ๋อเหรอมาทางนี้เหรอ
มาทางนี้แล้ว
อันนี้เพลงนะเมื่อกี้
ใช่ใช่
เพื่อไทยภูมิใจไทยจากซักฟอกเนี่ย เพื่อไทยภูมิใจไทยดิวต่อรองโครงการแลกโหวตนายกไหม
อันนี้น่าจับตาแต่อย่างน้อยที่สุด ดีลหนึ่งที่เกิดขึ้นเชื่อหัวพี่บากบั่นได้เลยเชื่อหัวพี่โอได้เลย
ครับ ดิวอะไร
ดีลเพื่อไทยกับภูมิใจไทยรอบนี้ยกมือหนุนนายก 100% ครับ
100% นะ
ไม่มีบิดเบี้ยวครับ
นอกจากยกมือนายก 100% แล้วน่าจะมีสสฝ่ายค้านยกมือนายกด้วย
มีแน่นอน
นี่ ไงต่อนี่ไง พรรคกล้าธรรม ดิวสสฝ่ายค้าน10 เสียงโหวตหนุนนายก
เอาคอยดูว่าจะครบ10หรือไม่แต่อย่างน้อยผมว่า 5-6 คนเห็น
ก็ตั้งไว้10นะ
ผมว่า 5-6 คนเห็น
ระดับกล้าทำแล้วเขาต้องกล้าบอก
ต้องกล้าบอก
กล้าทำกล้าบอกเลยบอกว่ามีอยู่10 เสียงอะ
ใช่
ดีลเนี้ยนะ
นายกรัฐมนตรีแพทองธาร ตอนนี้
ครับ
รู้สึกว่าจะตึงเครียดนิดหนึ่ง
ตึงเครียดเหรอ
ตึงเครียดเรียกพรรคร่วมมาพูดคุยเรียกทีม
อ๋อเมื่อ
ของพรรคมาพูดคุย
คืนพฤหัสเหรอเรียกอีกใช่
มาพูดคุยตั้งองครักษ์พิทักษ์นายกรอบนี้ดีลนี้ประหลาดลึกพิกลนัก การอภิปรายซักฟอก
<laughs>
24-26 มีนา
ตามไทม์ไลน์นะฮะถ้าอยู่ในกรอบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อภิปรายไม่ไว้วางใจนะ24 25 2 วัน ลงมติ26ห้ามเกิน25นะฮะถ้าเกิน25ไปโหวต27ทันทีนะฮะ
นี่ ที่พี่วีคุณเชื่อไหม มันมีการอภิปรายประหลาดอะ เอาตั้งแต่9 โมงเลยยัน9 โมง
8 โมง
8 โมงยาวปูนไปถึงเลยดึกตี 5 ก็ได้
ตี 5ตี 5 ตี
ใครจะลักหลับตี 3ตี 4ได้เลย
<laughs> ก็ไทม์ไลน์ไปนี้แต่ถ้า เกิน25ต้องโหวต27นะแต่ถ้าโหวต27ปั๊บเนี่ยมันกระทบกับประชุมครม.อีกเพราะครม.
ใช่ เลื่อนประชุมครม.
เขาตามไทม์ไลน์นี้25 24 25โหวต26เสร็จแล้ว27ก็ประชุมครม.กันมีวาระใหญ่ๆมากนะเพราะพอผ่านซักฟอกปั๊บอะไรเมื่อกี้ที่เราบอกว่าที่เขาดิวแลกโครงการกันแหละ
มันจะเกิดขึ้นครับ
มันจะเกิดขึ้นในครม.นี้คือคุณต้องปฏิบัติให้เห็นก่อน
ใช่
คุณต้องปฏิบัติให้เห็นก่อนแล้วก็เราจะโครงการที่ค้างๆก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เข้ามา 3-4 สัปดาห์แล้วเนี่ย จะเข้าวันที่27 มีนาคมนี้แหละเรื่องอะไรบ้างพี่โอ
เห็นไหมล่ะ
เรื่องอะไรบ้าง
อุ้ย
Entertainment Complex
เมื่อ
เรื่องของไอ้พนันออนไลน์ถูกกฎหมายเรื่องของแก้กฎหมายพนัน2478อยู่ในนี้หมด
อุ้ย
อยู่ในวันนี้
ไม่อยากจะบอก
<laughs>
ตอนนี้นายกรัฐมนตรีเตรียมการเรียบร้อย พรรคเพื่อไทยก็เตรียมการเรียบร้อย
เหรอ
พรรคร่วมรัฐบาลก็เตรียมการเรียบร้อยครับ บางพรรคตั้งองครักษ์พิทักษ์นายกนะ
มีรายชื่อชัดเจน
ไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยนะ
ฝ่ายค้านได้ไป28 ชั่วโมง ประธานสภาเนี่ยใช้ไป2 ชั่วโมงประธานสภาห้ามเกิน2 ชั่วโมงนะฮะ <laughs> ฝ่ายรัฐบาลได้7 ชั่วโมง
ห้ามเกิน 7 ชั่วโมงครับ
นะพอสมน้ำสมเนื้อไหม
ก็
38 ชั่วโมง ทั้งหมด3ไม่เท่าไหร่นะ
ได้ทั้งหมดเนี่ย
37
28 บวก 2 30 37 ชั่วโมง
37 37 37 ชั่วโมง โอ้
วันหนึ่งมี24 ชั่วโมง
ลงมติช่วง เช้าวันที่26มีนาคม
ใช่
เงื่อนไข
ห้ามประท้วงพร่ำเพรื่อ
ห้ามประท้วงพร่ำเพรื่อหากกระทบเวลาฝ่ายค้านต้องลงมติ27มีนา
นี่ฝ่ายค้านว่า
ห้ามพร่ำเพรื่อ
ห้ามพร่ำเพรื่อห้ามพร่ำเพรื่อห้ามโหวตห้ามค้านพร่ำเพรื่อแต่เชื่อผมเถอะยังไงยังไงก็2
ครับ
วันครับ
2 วันอยู่แล้ว
2 วัน
2 วันอยู่แล้วแต่ว่าเขาบอกว่านี่เริ่มวันแรกเริ่มตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงตี 5เนี่ย แต่มีคนไปถามนายกอิงนะ
ตี 5ไม่ถึงก็จวน นายกบอกว่าคงอยู่ไม่ถึงตี 5หรอกท่านเป็นคนรักครอบครัวจะตายไม่เห็นเหรอ
ต้องสลับบ้าง
อาจต้องสลับเนี่ยเพราะฉะนั้น ประเด็นดีลแรกประเทศที่จะถล่มนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย นี่พระเจ้า จุติ
<laughs> มาแตะ
คนแรกนะ สร้างนายกหญิงขึ้นมาคนแรก
เอามาแตะมือเหรอ
มันจะรอดูว่าจะอภิปรายกันตอนตี 5ประชาชนจะทนฟังตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตี 5หรือเปล่า
ไอ้นี่ของ ประชาชนทำโปสเตอร์มาฝั่งเพื่อไทยก็ทำโปสเตอร์มา
ประชาชน อย่าหลงประเด็นนะ
ไปไหนฮะ กลับมานี่อย่าอภิปรายเป็นฝ่ายแค้น <laughs> หลงประเด็น หลงประเทศ หลงวาทกรรมและหลงตัวเอง <laughs> นี่ไอ้นี่คือวาทกรรมดีลแลกประเทศใช่ไหม
เย่นะ ใช่
ไอ้นี่บอกว่าโอ้หลงประเด็นหลงประเทศหลงวาทกรรมนี่ของเพื่อไทย
หลงประเด็นหลงประเด็นหลงวาทกรรมไปแล้ว มาอยู่กับความจริง
นี่
นี่อภิปรายซักฟอกนายกรัฐมนตรีรอบนี้ ฝ่ายค้านพยายามยืนยันว่ามีหมัดเด็ดจาก คอนเซปต์ในการอภิปรายดีลแลกประเทศ
นี่มีอะไรบ้าง
เป็นดีลลับการกลับของอดีตนายกทักษิณแต่รอบนี้จะเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของคนในครอบครัว
บุคคลในครอบครัว
เขาบอกว่าจะมีเรื่องของทรัพย์สินของนายกรัฐมนตรี
มีไหม
เรื่องที่ดินเรื่องหุ้น
ไอ้ 4,000 ล้านอะไรเนี่ยเหรอ
นี่ มีข้อ
มันจะใหม่ได้ไง 4,000 ล้านรู้แล้ว
ก็ไม่รู้ว่านายก
อ๋ออาจจะเชิงลึก
เชิงลึกมีข้อมูล Entertainment Complex
ข้อมูลใหม่เกี่ยวกับโครงการ Entertainment Complex
ว่ามี behind the scene
เรื่องอะไรพี่โอคิดว่าเรื่องนี้อะไร รู้หรือยังเนี่ยคุณอยู่ฝ่ายค้านหรือเปล่า
ผมได้ยินฝ่ายค้านพูดถึงเรื่องนี้ว่ามีการแบ่งเค้ก
อ๋อแบ่งเค้ก
ให้กับคนในรัฐบาลและ คนที่เป็น the man behind the scene ของรัฐบาล
อ๋อคือเรื่องนี้นะ เงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตมีดีลลับในโครงการนี้ เรื่องอะไรล่ะคนทำหลังบ้านเหรอก็ไม่ได้ทำนะ ก็เงินแล้วก็ตอนนั้นก็บางบริษัทไปทำระบบก็95
มันจบไปแล้วเนี่ย
ล้านมั้ง
ทำฟรีไม่ใช่เหรอ
ไอ้ส่วนทำฟรีก็มี องค์กรหนึ่งแล้วก็ส่วนของทำระบบวางหลังบ้านเล็กหน่อยลงไป95 ล้านมั้ง จะมีเดียวรับโครงการนี้เลย
รอ
รอ
มีเรื่องการครอบครองที่ดินของนายใหญ่ในทำเนียบ
<laughs> นายใหญ่ตรงนี้
มี
ครอบครองที่ดินใช่ไหม
เรื่องนี้
ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ที่ดินสนามอันพายด้วยนะยังมีอีก
ถ้าไม่ใช่ที่นั่นก็เป็นนั่นแหละชื่ออะไรนะอยู่ที่เขาใหญ่ครับ
อ๋อนี่เหรอ
อยู่ที่เขาใหญ่
อ๋อนายใหญ่ในทำเนียบเหรอ
ใช่มี
เงื่อนงำครอบงำบริษัทจดทะเบียนไงที่บอก
ไอเนี้ย
เนี่ย
เขาบอกว่าจะเป็นหมัดเด็ดอีก
ก็ลองดูดีลแรกประเทศก็อยู่ในโครงพวกเหล่านี้แหละ
ถามว่า
ข้ามตั้งแต่ว่าเพื่อไทยข้ามขั้วก็เป็นหนึ่งในดีลแลกประเทศที่อยู่ที่ว่า พรรคฝ่ายค้านจะมีข้อมูลมากน้อยแค่ไหน
หัวหน้าเท้
ครับ
งเป็น ผู้นำฝ่ายค้านในรัฐสภา
เดี๋ยวก่อนหัวหน้าเท้งเนี่ยตกลงลุงป้อมจะขึ้นไหมถึงเวลานี้ขึ้นไหมเพราะมีหลายกระแสเนี่ยขึ้นไหม
เอา นี่เขาพรรคพลังประชารัฐฉายหนังตัวอย่างออกมา โดยโฆษกพรรค ยืนยันว่าลุงป้อมจะใช้เวลาในการอภิปรายอย่างน้อย8 นาทีนะ
8 นาทีเหรอ นี่เลข8นี่เลขดีนะเลขมงคลนะเลข8เนี่ย
แพลดอ่ะ
จีนก็เขาถือเลข8
เลข8คือโชคลาภการเดินทางดีนะครับเขาบอกว่าลุงป้อมพูด
จะขึ้นเหรอลุงป้อมจะขึ้นเหรอลุงป้อมจะขึ้นเหรอ
คอยดูหมัดเด็ดแล้วกันแล้วลุงป้อมที่พูดที่นายกด้วยเอ้ย
เรื่องอะไรบ้างลุงป้อม
ไม่รู้
อันก็รอดูลุงป้อมแต่เรื่องของดีลและประเทศนั้น ทำไมหัวหน้าเท้งจึงคิดว่าข้อมูลซักฟอกเรื่องดีลประเทศจึงเป็นหมัดเด็ดของฝ่ายค้านเนี่ย
ธีมหรือว่า ชื่อในการอภิปรายครั้งนี้ของพวกเราก็คือคำว่าดีลแลกประเทศ ซึ่งหมายความว่าเรามองเห็นเราเล็งเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาผลประโยชน์ของประเทศมาแลกกับผลประโยชน์ของบุคคลในครอบครัวนะเพราะนั้นการเปลี่ยนชื่อจากคุณทักษิณเป็นคำว่าบุคคลในครอบครัวเนี่ยสำหรับพวกเราเองเรามองว่าเป็นการเปิดกว้างในการอภิปรายได้มากขึ้นด้วยซ้ำครับจริงๆก็มีหลายส่วนนะครับที่ได้มาลึกแล้วก็ยังไม่เคยเปิดเผยในหน้าสื่อมวลชนมาก่อนครับแต่ข้อมูลที่เปิดในการอภิปรายในสภาเนี่ยผมเชื่อว่าจะใช้เป็นหลักฐานในการยื่นฟ้องร้องกระบวนการต่อไปถ้าหากนายกไม่สามารถตอบชี้แจงได้อย่างชัดเจนไม่สามารถที่จะแก้ต่างนะข้อกล่าวหาของพวกเราได้ผมคิดว่าข้อมูลหลักฐานที่พวกเราเปิดในการอภิปรายครั้งนี้ก็มีแนวโน้มสูงที่สามารถนำไปสู่การยื่นถอดถอนได้ในอนาคต
นี่
มั่นใจ
หมัดเด็ดจะอยู่ที่หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จฝ่ายค้านต้องยื่นหลักฐานเพราะเห็นอยู่
หมัดเด็ด ครับ
ให้กับปปช.เพื่อไปตามสอยนายกรัฐมนตรีแพทองธาร
และแน่นอนครับพอพูดถึงดีลแลกประเทศนายก แพทองธารบอกแลกอะไร
เออ
แต่คุณชินวัตรได้อะไร
เออ
ใช้เหตุผลด้วยอย่าใช้อารมณ์
เออ เออคุณเห็นไหม
นะ ใช้เหตุผลด้วยอย่าใช้อารมณ์ ชินวัตรได้อะไร
เชื่อผมเหอะภาษาคนชาวบ้านนะ เชื่อผมเหอะนายกแพทองธารเป็นคนเค็ม
ใช้เหตุผลด้วยอย่าใช้อารมณ์เสร็จแล้วคุณไหมศรีกัญญาบอกว่า
เค็ม
แลกประเทศแลกผลประโยชน์ส่วนตัวและครอบครัวเสียหายมาก และเรายังไม่เคยใช้อารมณ์ รอดูอภิปรายข้อมูลเราแน่นมาก
นี่ผมแย้มไปหน่อยนะคุณไหมหัวหน้าทีมในการอภิปรายคุณเท้ง ถ้าเอาเรื่องที่ดินนายกรัฐมนตรีมานะระวังนะ
ครับ
สอนมันจะย้อนเข้าอก คุณผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งได้รับรางวัลนะ ผมบอกให้
รับรางวัลเหรอ
ได้รับรางวัลแต่เป็นคนผู้หญิงที่เกี่ยวพันกับคนหลังฉากเช่นเดียวกัน
อ๋อโยง
คนในครอบครัวเหมือนกัน
อ๋อจะโยงกลับมาย้อนกลับเหรอ
ใช่
แน่นอนครับบอกว่าตระกูลชินวัตรได้อะไรใช้เหตุผลด้วย อย่าใช้อารมณ์ทำไมนายกคิดแบบนั้นครับ
แล้วประเทศเราถูกแลกกับอะไรอะคะ ไม่มีนะจะถามว่าจริงได้จริงจริงไหมได้ยังไง ไม่มีอยู่แล้วใครใครเขาจะไปแลกประเทศเอาคิดเล็กๆก็ได้ค่ะจะแลกเราจะแลกของมีค่าของเราไหม เราไม่แลกหรอกใช่ไหมคะมันใครใครมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้มันจะไปแลก ประเทศแลกอะไรมันไม่ใช่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะก็สร้างธีมให้มีสีสันไปจะน่าติดตามนะคะ ตระกูลชินวัตรได้อะไรคะ ได้เลยนะคะ ได้คุณพ่อกลับมาอ๋อเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวตลอดไป ใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่จะเรื่องเดียวตลอดไปมันก็โอ้ทำอะไรก็ตามก็เป็นดีลแรกหมด <laughs> ก็จริงๆต้องใช้เหตุผลด้วยนะคะอย่าใช้แต่อารมณ์นะคะ
เป็นไงล่ะพี่วี
โอ้ ใช้เหตุผลด้วยอย่าใช้แต่อารมณ์
ดูท่าที นายกรัฐมนตรีแพทองธารสิ มีลีลามีอารมณ์มี คำย้อนแย้งคืนกลับไป นะครับประเด็นซักฟอกรอบนี้
นอกจากว่าดีลแลกประเทศหลักๆธีมหลักๆแล้วยังมีส่วนย่อยๆ ที่เป็นประเด็นเช่นเรื่องชั้น 14 จีนเทาคอเซ็นเตอร์อุยกูMOU 44เรื่องอะไรอีก
ประเด็น ผมว่าเรื่องบริษัทจดทะเบียน
ประกัน
ประกันสังคมเนี่ย
พูดไหม
พูด
เหรอ
เพราะมันเป็นเรื่องสิทธิ์แต่มันจะเป็นโอกาสหนึ่งพี่วี
ไม่เราจะพูดยังไงนายกไม่ได้ตรงไม่ได้กำหนดตรง
การดูแล สิทธิในการบริหารราชการแผ่นดิน
โอ้โห เหรอ ประเด็นไม่ปรากฏเป็นข่าวแผนจริงคือเปิดแผลโรยเกลือซ้ำก่อนยื่นปปชไหม
นี่
นะ
ฝ่ายค้านพยายามบอกว่ามี 3-4 เรื่องที่จะทำให้ประชาชนอ้าปากค้าง แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายรัฐบาลผมได้ยินมานะหนึ่งตอนนี้เตรียมการเรื่องที่ดินของคนที่เกี่ยวพันกับพรรคประชาชน
ครับ อ๋อจะย้อนสอนเหรอ
ย้อนสอนสองเตรียมการในเรื่องการชี้แจงว่าด้วยเรื่องของการปราบคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นรูปธรรมและรัฐบาลได้ สามยืนยันเรื่องของการปล่อยอุยกูคือการคืนสิทธิเสรีภาพ
อ๋อนั่นนะ
คุณเรียกร้องเรื่องสิทธิเสรีภาพใช่ไหม
เรียกสด
ผมคืนเขากลับไปแล้วเขาชีวิตเขามีความสุขประเทศเราได้อะไร
โอ้แล้วท่านรองภูมิธรรมเพิ่งไปมาล่าสุดด้วยนะเพื่อ
ก็ไปล่าสุดนี่ก็
คือ
โอ้
ไปก่อนซักฟอกอ่ะเพื่ออะไรใบเสร็จ
ใช่
เพื่อเป็นใบเสร็จว่าเห็นยังเราคืนอิสรภาพตามที่คุณเรียกร้องไม่ใช่เหรอทุกคนก็เรียกร้องเรื่องอิสรภาพเนี่ย
เนี่ย เห็นไหม
ทำไมการคืนอิสรภาพเนี่ยจึงเป็นความผิด และถามว่าคุณจะบอกว่าแล้วเขาไปแล้วเขาเสียชีวิตไหม เราไปยืนยันใบเสร็จให้คุณหรือยัง
ถูก
ไปมาแล้วเนี่ย
ต่อมาเรื่องหนึ่งผมแย้มไม่เห็นนะที่เขาเตรียมการกันนะ
<laughs>
ฝ่ายค้านจะถล่มเรื่องของทหาร
ทหารเอา
เอาทหาร เรื่องนายพล ตั้งนายพล โดยเฉพาะเรื่องของการปูนบำเหน็จนายพลเกษียณอีก
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลเองตอนนี้ เขาเรียกนายกอ้วนเหรอไอ้
บิ๊
รัฐมนตรีบิ๊กอ้วนบิ๊กอ้วน
กอ้วนบิ๊กอ้วนบิ๊กอ้วน
บิ๊กอ้วนเตรียมการเรื่องนี้เพราะเพิ่งโละไอ้สตาฟเดิมที่เป็นทีมเกี่ยวพันกับ รัฐบาลเดิมโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับลุงป้อมออกจากสารระบบของ สำนัก รัฐมนตรีกลาโหมยกชุดเลย
ออกไปแล้วเหรอ
ลือยกชุดเลย
อ๋อตอนแรกก็บอกมีเกี่ยวที่ออก
ไม่ใช้ของเดิมไม่ใช้ของเก่า
วันมาดูที่ว่าดินเนอร์พรรคร่วมเมื่อ 21 มีนาเนี่ยคุยกันโอเคไม่โอเค แล้วก็30 ชั่วโมงเป็นของฝ่ายค้านฝ่ายเดียวแล้วฝ่ายคนเดียวก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้ว
ผมว่
ก็เหลือตอนนี้เหลือ27เหลือ 27
าฝ่ายค้านตกหลุม
ครับ
พี่วีคอยดูนะ ถ้าอภิปรายไปตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองยันตีห้าเนี่ย
ครับ
คิดว่าฝ่ายค้านจะได้ประโยชน์ไหม
ไม่ได้ถามว่าใครจะดูถ้าไม่ฮอตจริงๆเนี่ยคือหมัดเด็ดส่วนใหญ่เขาจะไว้ตอน2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มู
ถ ก
ไม่เกิน5 ทุ่มแหละแต่ถ้าหลังเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
สภาจะหลงเหลงครับ
หลงเหลงอะ
หลงเหลง การซักฟอกรอบนี้ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่
พืชเกษตรมีไหมพืชเกษตรอะ
มันจะเกี่ยวพันกับเรื่องเรื่องหนึ่ง
พืชเกษตรมีไหม
พืชผลทางการเกษตรเกิดขึ้นแน่นอน
โดยเฉพาะข้าวกับทุเรียนเนี่ยยิ่งวันก่อน2รัฐมนตรีเนี่ยเขาวิวาทกรรมกันวิวาทะกันในครม.เลยว่าด้วยเรื่องทุเรียนเนี่ย
พี่วีเรื่องข้าว ผมว่าฝ่ายค้านจับเรื่องข้าว
เรื่องข้าวได้ไหม
เรื่องข้าวเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่ราคาข้าวไทยตอนนี้ตกต่ำ
ข้าวตกนะ คือถ้าทำการบ้านให้ดีนะ ทำการบ้านให้ดีเรื่องข้าวนะแล้วก็ถ้าได้ยื่นซักฟอก รัฐมนตรีทั้งเกษตรทั้งรัฐมนตรีทั้งพาณิชย์ด้วยเนี่ย
โอ้
มันจะตรงมากขึ้นเพียงแต่เนี้ยคืออาจจะพูดเรื่องข้าวแล้วก็โฟกัสนายกก็แต่ได้ระดับหนึ่งนะ
ใช่ คือพืชผลทางการเกษตรตอนนี้แทบทุกรายการ และสินค้าส่งออกเราโดยเฉพาะพื้นที่หลัก หนักหน่วงที่สุดสินค้าหลัก
โอ้หนักหนัก
หนักหน่วง
และทุเรียนที่เป็นความหวังตอนนี้ส่งออกเนี่ยแซงข้าวไปแล้วเนี่ยกำลังเจอปัญหาใหญ่ว่าด้วยสารย้อมสีซึ่งทางการจีนเนี่ยเขากำลังแอนตี้หนักอยู่ไอเนี้ยถ้าตลาดหลักเลยอีก 4-5 ปี จีนต้องการ5 ล้านตันเนี่ยเราผลิตได้1,400,000 ตันเนี่ย แล้วอนาคตเป็นไงเพราะฉะนั้นสองพืช2ตัวนี้สำคัญมากนะ
ถูก คุณจะทำยังไงเมื่อมีโอกาสอะพี่
ข้าวกับทุเรียนเนี่ย
เมื่อมีโอกาสคุณจะทำยังไงนี่หนึ่งนะ
โอกาส
ต่อมาผมได้ยินว่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนอกเหนือนึงว่าด้วยเรื่องคมนาคม
คมนาคมใช่ไหม
ผมว่าเรื่องนี้ก็
แรงงานต่างด้าวมีไหม
ไม่น่าจะมีแล้ว
ก็ไม่ได้ยื่นรัฐมนตรี
ผมได้ยินเขาอะไรนะเขาเกาหลังกันแล้วไอ้เรื่องแรงงานเขาเกาหลังกันแล้ว
อ้าวมาดูที่ว่าวอลลุ่มเพื่อไทยตอนนี้ ประเมิน ยังไงบ้างข้อสอบที่เก็งไว้ส่วนใหญ่เป็นไปตามหน้าข่าว
ใช่
อันนี้ของเพื่อไทยประเมินนะนายกอิงไม่มีปมทุจริต
นี่พี่วีเพื่อไทยและก็ประชาชนโทรมาหาพี่วีบ้างเปล่าว่ามีประเด็นอะไร ผมก็โทรมาถามว่าพี่ว่าประเด็นนี้เป็นยังไง
นายกอิงไม่มีปมทุจริต
ยังไม่มี
ส่วนลีลาและวาทกรรมหัวหน้าเท้งยังแบบถ้าเทียบพิธายัง
ยังห่าง
เทียบไม่ได้
ยังขาดเสน่ห์อยู่
วางเกมพลาดไม่ยื่นซักฟอกรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาล
เนี่ย
อันนี้เพื่อไทยประเมินฝ่ายค้าน
ประเมิน
เขาประเมินฝ่ายค้าน
เพราะฉะนั้น เพื่อไทยยืนยันว่ารอบนี้ เอาอยู่และขุนพลที่ทำหน้าที่พิทักษ์ขุน คือพิทักษ์นายกแพทองธารเนี่ย
ครับ
พรึบเลยนะพี่วี
มาดูสิใครบ้าง นี่เลยเขาบอกเพื่อไทยจัด20องครักษ์นะ
นี่
พิทักษ์นายกแต่เขาบอกว่า20องครักษ์ที่ดูข้อบังคับ คือดูจะใช้ข้อบังคับในการประท้วง
ใช่
ว่าคุณผิดข้อบังคับใช้20คนนี้ครับ
โอ้โหแต่ละคนนะ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นสายแบบนักกฎหมาย
นี่
สายกฎหมาย
พี่วีท่านประยุทธ์สิริพานิชหัวเขียงเนี่ยหัวหน้าทีมเนี่ยรู้กฎกติกามารยาท
รู้กติกาไงเพราะฉะนั้นถ้าใครขึ้นผิดปั๊บยกมือเลยคุณหมอชลน่านไง
โอ้โห โอ้เนี่ยนี่แม่นเป๊ะ
คุณหมอถึงแม้เป็นหมอ2จังหวัดก็ตามเถอะก็สามารถรู้ข้อระเบียบนะ คุณสุทินคลังแสงอะระเบียบข้อบังคับได้ไหม
โอ้ลีลาดี สามารถที่จะเก่งทั้งข้อบังคับและดึง เรื่องที่คุณกำลังพูดให้ไปอีกเรื่องหนึ่งได้
ไอ้นั่นคือความสามารถเหรอเขาเรียกเบี่ยงเบนสายน้ำ
<laughs> ความสามารถ
อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดล่ะ
โอปอเนี่ยเป็นนักพูดนักจัดรายการวิวเพราะนั้นพูดน้ำไหลไฟดับสกัดกั้นคุณแน่นอน
นักพูด เพราะเรื่องของสภาเนี่ยมันต้อง <coughs> พวกของโต้ใช้ก็ต้องใช้ศิลปะใช้ศาสตร์ด้านโต้วาที
ใช่
ยอวาทีเข้ามาได้เพราะคุณอนุสรณ์เนี่ยเขาเก่งเรื่อง ภาษานะ
ใช้คารมผสมกับสำเนียง
พาลมผสมเสียง
<laughs>
แพทย์หญิงศรี
อันนี้
ยดา
ศรีอาดาอันนี้เครือญาติของชินวัตร ปกป้องแพทองธาร
ครอบครัว อดิศรเพียงเกต
โอ้ไม่ต้องห่วงอันนี้สู้กับแดงมันทุกหยด
ชัยวัฒนาจากมหาสารคามล่ะ
โอ้โหอันนี้เป็นโอกาส เทิดชาติชัยพงษ์เชียงรายชนกจันทาทองนี่สตาร์ทั้งสิ้นนะ
สตาร์ที่
สตาร์สู้กับคนรุ่นใหม่
โอ้นี่ กอแก้วอ่ะกอแก้วมีกอแก้วด้วย
ก่อแก้วไว้สู้มวลชน
ธีรชัยแสนแก้วอ่ะ
นี่ธีรชัยแสนแก้วไว้เกี่ยวข้องกับเกษตรกรอีโต้
ใช่นี่
นี่อีโต้อีสาน
ถ้าเรื่องข้าวเรื่องอะไรนะ
เรื่องสมาคมชาวไร่อ้อยเกษตรกร
ไรอ้อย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 
<laughs> คุณดูดิทั้งหมดเนี่ยขุนพลเนี่ยจะปกป้องนายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วรอบนี้ ฝ่ายค้านตั้งต้นเรื่องดิวซักฟอก
ครับ
ดิว
แลกประเทศ
แลกประเทศ ฝ่ายรัฐบาลบอกว่าดิวซักฟอกรอบนี้เนี่ยดูข้างหลังผมไม่ดี ผมว่าเขาดิวกันแล้ว
<laughs> อยู่ฝั่งนั้นเหรอ
เนี่ยฝั่งนี้เขาดิวกันแล้ว
ก็เป็นยังเป็นข้อสงสัยที่แบบเรื่องซักฟอกนี้มีหลายเรื่องที่ยังข้อสงสัยทั้งฝั่งรัฐบาล และข้อสงสัยในมุมของฝ่ายค้านว่าทำไมถึงสุดท้ายแล้วมาอยู่ที่นายกรัฐมนตรีคนเดียวนะ